สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษกับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว สามพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับมีลำโพง สามร้อยห้าสิบ วัตต์แหลม unit คอม ซี สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับ ที ดี หนึ่ง ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งจองมาก็จะเป็นรุ่น หนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งสองห้าหก อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมี ที ดี สอง นะครับนี่ ที ดี สอง นี่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกลำโพง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง ดอกแหลม unit คอม ซี สี่ หนึ่ง ดอกนะครับ ก็ทยอยประกอบเตรียม ส่งมอบลูกค้านะวันนี้ อัปเดตโปรโมชั่นวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า เก้านาฬิกานะครับนี่ก็มีลูกค้ามารับชุด สี่คูณสี่ นะครับ แล้วก็ สองคูณสอง นะครับ วันนี้รันแต่เช้าแล้ววันนี้ครับนี่ นี่อยู่ข้างในครับเนี่ยสตูดิโอนี่สังเกตรองเท้าเลยครับนี่ ห้องรองระบบเสียงครับ นี่ก็ทีที่หนึ่งเตรียมส่งมอบครับทีที่หนึ่งทั้งหมดอยู่วันนี้ประมาณอยู่ สี่สิบเจ็ด ใบ สี่สิบแปด ใบ สี่สิบแปด ใบครับ ทั้งหมด สี่สิบแปด ใบ อีกหนึ่งใบลูกค้ารับเพิ่มครับเป็นข้างละสามใบบางท่านซื้อไปหนึ่งใบเดือนนี้เดือนหน้าซื้ออีกหนึ่งใบเป็นสองใบอย่างนี้ครับซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะทีดีหนึ่งเราผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเจ้าทีดีหนึ่งนี่ นี่ก็เสียงแหลมครับนี่ครับ นี่ครับนี่ปากที่เราใช้เป็นปากรุ่นหนาเลยครับครับ รุ่นบางไม่อยู่ครับรุ่นบางมันแตกไวครับ เป็นปากรุ่นหนาเลยครับ หนาเกือบเท่านิ้วมือครับนี่เกือบเกือบหนึ่งนิ้วเลยครับนี่โอ้เกือบหนึ่งเซนนะ ประมาณ เกือบเท่านิ้วมือผมครับเนี่ยครับเนี่ยนี่ครับความหนา น่าจะประมาณกี่เซนนี่ครับนี่ นี่ครับหนามากครับ ต้องใช้ปากรุ่นหนานะครับรุ่นบางไม่ได้ครับรุ่นบางมันแตกไวครับ ปากรุ่นหนาตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับวันนี้ถ้าปากรุ่นบางตัวละห้าหกสิบบาทนี่มันแตกไวครับ แตกไวแล้วก็ไม่ค่อยทนทานครับต้องใช้เป็นตัวหนานะครับ นี่ครับวันนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับโปรโมชั่นยามเช้าๆทยอยส่งมอบแล้วก็ packing ส่งลูกค้าที่ที่หนึ่งยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกลำโพง สามร้อยห้าสิบ วัตต์แหลม unit คอม ซี สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งาน นี่ไม้อัดตรงหูจับนี่ไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับนี่ตรงนี้ครับไม้อัด ยี่สิบ มิลหูจับเหล็ก นี่ครับนี่ลูกยางกันกลิ้งนะครับ สลัก ชุดแขนโรงงานนี่ครับนี่สลักชุดแขนโรงงาน สีโจตันนะที่เราเลือกใช้ นี่ครับนี่ ไม่เปลี่ยนสีครับว่าสีนี้ถูกใจแล้วสีโจตันนี่ครับคุ้มค่าราคาแพงหน่อยแต่ว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่ากับงานที่เราทำแล้วมันจบครับมันจบ นะไม้อัด ยี่สิบ มิลไม้อัดแท้คุณภาพกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะครับ ยี่สิบ มิลสั่งผลิตจากทาง อ่าร้านโดยตรงเลยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับนี่ นี่ก็กำลังเตรียมประกอบครับนี่ วันนี้ส่งอยู่ประมาณเกือบสี่สิบ สี่สิบแปดใบครับ ออเดอร์รอบรอบเมื่อคืนนี้ครับที่สั่งจองเข้ามา ฝากติดตามผ่านช่องทางของทางเพจแล้วก็ที่ Facebook ด้วยนะครับ กับเพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกง จังหวัดอุบลราชธานี Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่นะครับ หนึ่งใบ สามพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับนะครับสิ้นเดือนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องราคานะครับเนื่องจากวัตถุดิบมีการปรับราคาขึ้น นะครับ ต้องดูกันว่าจะประคับประคองอยู่ที่กี่เดือนนะเพราะว่าราคานี้ก็มาเกือบสามเดือนแล้ว มาเกือบสามเดือนแล้วปกติว่าจะจบเดือนเมษาแต่พฤษภาก็ขยายไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานแถมฟิลเตอร์ให้เพจหลบฝนนะครับ นี่สีโจตันที่สวย ส่วนตู้แพ็กเกจสี่ใบพร้อมดอกก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ สี่ใบนะครับแพ็กเกจสี่ใบ นี่นะครับ ที ดี หนึ่งนี่ก็เตรียมประกอบเสียงแหลมครับนี่ครับ เตรียมประกอบเสียงแหลมใส่นะวันนี้ เก้านาฬิกาห้านาทีที่อุบลราชธานีนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนี่ครับชอบ ที ดี หนึ่ง หรือว่าชอบ ที ดี สอง นะครับนี่นะครับ ที ดี สอง ก็เป็นรุ่นสองคูณหนึ่งนะครับ ที ดี สอง กลางสองแหลมหนึ่งนี่ครับ ที ดี สอง ครับ นี่ครับ ที ดี สอง กลางสองแหลมหนึ่ง ก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น นะครับท่านที่สั่งจองก็ นะครับ ติดต่อที่ แฟนเพจนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับหรือว่าที่ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่หรือว่าติดตามที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอติดตามได้ทุกช่องทางของการติดตามนะครับ นะ ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้าๆวันนี้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียง อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมงนะครับนี่ อัปเดตทุกการติดตามนะครับขอบคุณในการติดตามยามเช้าๆนะครับ สวัสดีครับ